อืม นี่ก็ดึกแล้วสินะนั่นน่ะ อืมจริงๆด้วยฮะ รู้สึกว่าจะมีจดหมายมาให้ฉัน ไปมหาลัยเพื่อไปทำงาน ไหนลอง เข้าไปดูของหน่อยว่า ฉันเก็บของหมดหรือยัง อืม โอ้ฉันเก็บมาแล้วนี่นา ฉันเลือกไปได้ไงเนี่ย แต่ฉันรู้สึกว่าฉันต้องถอดชุดกาวด้วยนี่นา ใช่ไหม อ๋อ ใช่ด้วยฮะ อืม งั้นรอชุดกาวดีกว่าแล้วก็เก็บ เพื่อไปทำงานที่มหาลัย อืม เรียบร้อย อ๋อ ฉันอยากรู้จริงๆว่าที่มหาลัยนั่น จะมีพวกนักศึกษาให้ ฉันปวดหัวหรือเปล่านะ ถ้าดูจากโรงพยาบาลไอ้จดหมายนั่นก็ อาจจะปวดหัวใช้ได้เลยแต่ ไปรอรถไฟก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน อืมจองตั๋วเรียบร้อย ที่เหลือก็รอรถไฟมาสินะ ว่าแต่ทำไมมาช้าจังฮะ อืม อืมไม่ให้รถไฟมาถึงแล้ว
อ้าวไงสวัสดี
สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่า
อืม พอดีผมกำลังตามหา หมอคนหนึ่งที่ชื่อว่าไวท์นะครับ
อ๋อ ผมเองครับ
อ๋อ ผมมาจากมหาลัยแห่งหนึ่ง ที่สอนเฉพาะยอดคน คนพิเศษ และคุณ ก็ถูกเลือกโดยตัวผมเอง ให้เข้ามาสอนมาดูแลรักษา เหล่านักศึกษาทุกคน สนใจไหมล่ะ
อืม น่าสนใจดีนะครับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ก็แค่สอนนู่นนี่นิดหน่อยแล้วก็ขายยาของเรา แค่นั้นเองแล้วก็รักษานักเรียนที่บาดเจ็บ อ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆแล้วก็
อ๋อ
บัตรคำเชิญนะ ไว้เจอกันที่ AloriousUniversity นะ
ไว้เจอกันนะครับ
อ่าใช่ อันนี้มันวันอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิ
แล้วปฏิทินไปไหนเนี่ย
ห้องเรามีปฏิทินตอนไหนเนี่ย หึ
ปกติมันมีนี่
โอ้โหของแท้แล้วมั้ง
อืม เออ วันนี้วันอะไรนะ
วันจันทร์
อืมวันจันทร์เหรอ
ใช่ ทำไมล่ะ
เฮ้ย มันก็เช้านะรู้เมื่อไหร่สองคนนี้ว่าเขาจะตื่นกันแล้วเนี่ย เฮ้ยตื่นได้แล้วพวกนายสองคน เดี๋ยวก็ไปไม่ทันรถไฟหรอกวันนี้เราจะไปมหาลัยไม่ใช่หรือไง
เออฉัน
ตื่น
เอานมก่อนแป๊บหนึ่ง
เออ นมอะไร
นมกล่อง
แล้ว นี่ฉันบอกว่าให้เร็วๆนี่ไม่เข้าใจเลยใช่ไหม
ตอนหน้าเราไปกันดีกว่า แล้วรถไฟไปทางไหนเนี่ยฉันลืมหมดแล้ว
ทางนี้สินี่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  พวกนายนี่ไม่รู้เรื่องกันจริง
อ๋อพวกคุณ ชอบนอนนี่นะ มองอะไร
พวกเธอเป็นใครนะ
อ่า
อะไร
พวกเราเป็น คนที่จะไปสมัครเป็นนักศึกษา
งั้นเหรอ พอดีว่าฉันจะเป็นหมอที่มหาวิทยาลัยแห่งนั้นน่ะ ฉันได้รับคำเชิญมา
อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
หมอ
ว่าไงครับ
ตาไปโดนอะไรมา
พอดีว่าตาผมเป็นสีแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ชื่ออะไรกัน
ฉันชื่อเซน อานาโตะเซน
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
เช่นกัน
แล้วพวกเธอ
ชื่อโซระ
งั้นเหรอ ฉันชื่อไวท์ ไวท์แลนเซอร์ ฉันคิดว่ายังไงเราก็คงได้เจอกันในมหาลัยแห่งนั้น ยังไงก็ขอฝากตัวไว้ก่อนละกัน
เช่น
ชื่อ